สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของประภัสสรเนาะ ที่ผ่านมาวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ในวันที่ 9 มิถุนายน ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะคะว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันดีเดย์ที่ในหลวงก็พระราชทาน ก็มอบหมายให้ตัวของพระภัสสรเนี่ยไปเป็นผู้แทนพระองค์ในงานสำคัญ มันก็น่าแปลกใจเนาะเพราะว่าวันที่ 9 มิถุนายนนั้น หลายๆ คนในประเทศไทยบางคนอาจจะไม่ทราบก็ได้ ก็เป็นที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่ 8 มักจะถูกมองข้ามไปเสมอ ทั้งที่วันที่ 9 มิถุนายนนั้นเป็นวันอนันทมหิดล เป็นวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 8 แต่กลับกลายเป็นว่าในประเทศไทยนั้นไม่ค่อยจะมีงานเกี่ยวกับวันนี้เท่าไหร่นะ แล้วซ้ำร้ายก็คือในวันนั้นก็เป็นวันเปิดตัวของนางในอีกคนหนึ่งด้วยเช่นกัน เพื่อนๆคงจะเห็นนะคะว่าใบหน้าของเธอนั้นล้วนแล้วแต่มีความภูมิใจ เรียกได้ว่าคุณแม่ภูมิใจในตัวเธอ ครูปรีชาก็ภูมิใจในตัวเธอด้วย เพราะว่าใบหน้าเธอก็จะมีรอยยิ้มของผู้ชนะอยู่ว่าในที่สุดวันของกูก็มาถึงละ หลังจากที่ปล่อยให้เพื่อนร่วมทีมนั้นได้นำหน้าไปก่อนนะคะ ก็คือออนอนงหรือว่าชยุตรา หรือแม้กระทั่งอนุสราตอนนี้ก็ออกงานติดกันเลย มีพรทิพย์ออกมาด้วยมีมนัสยาอีก มีทั้งนรมนสัมผัส ดังนั้นอย่ากระนั้นเลยก็ถึงวันนี้วันของกูบ้างแล้วแหละ เพราะฉะนั้นรอยยิ้มก็กระจัดกระจายเรี่ยราดไปหมดนะในวันที่ 9 มิถุนายน ดังนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของสีไหนก็ตาม สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรต่อข่าวนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์พร้อมกับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า แรกเริ่มก็คงย้อนกลับไปในวันประวัติศาสตร์เนาะวันที่ 9 มิถุนายนเปล่าค่ะ เป็นวันเปิดตัวของเธอนั่นเอง ไม่ได้สน4สน8กับวันสำคัญทางประวัติศาสตร์เลย อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเขาก็ได้รับไฟเขียวเนี่ยแหละ พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสรวชิรหทัยพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธียกช่อฟ้า พระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพร และเปิดอาคารศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อม พระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมในวันที่ 9 มิถุนายน 2568 หลังจากนั้นนะคะก็ได้รับการปูนบำเหน็จจ้ะไม่ให้น้อยหน้าซึ่งกันและกันได้ทุกสีได้ทุกคนไม่ต้องห่วงในวันที่ 10 มิถุนายนมีการออกข่าวว่าในหลวงพระราชทานเหรียญราชรุจิแก่พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสร ในหลวงพระราชทานเหรียญราชรุจิทองแก่พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสร วชระหทัยพัฒน์ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเรื่องพระราชทานเหรียญราชรุจิในวันที่ 6 มิถุนายนมีใจความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญราชรุจิทองแก่พลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสรวชรหทัยพัฒน์ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศณวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบันก็แสดงว่ามีการมอบให้ตั้งแต่ในเดือนพฤษภาคมแล้วเนาะก็เรียกว่านอนกอดเหรียญมานานแล้วนะคะจนกระทั่งในเดือนมิถุนายนวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็เปิดตัวซะในวันที่ 10 ก็มีการประกาศในเรื่องของเหรียญราชรุจิทองสำทับความสำคัญของเธออีกครั้งหนึ่ง หากย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคมนะคะก็มีภาพตามที่ทุกคนได้เห็นเลยว่ามีการไปเยี่ยมเยียนของผู้ว่าราชการจังหวัดตรังหิ้วกระเช้าผลไม้เข้าไปด้วยเข้าไปเยี่ยมเยียนที่บ้านของประภัสสรเนี่ยแหละเราอยากจะถามว่าไปเพื่ออะไรเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมีธุระกรมการอะไรในการเข้าไปเฉลี่ยหมู่บ้านไหนหรือว่าบ้านไหนก็ตามอย่างบ้านนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าคนในจังหวัดก็ต้องทราบว่าลูกสาวทำงานอะไรและตอนนี้เป็นใหญ่เป็นโตถึงขนาดไหนเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยค่ะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดในประเทศไทยนั้นจะเข้าไปเฉลี่ยเข้าไปถวายตัวเข้าไปรายงานตัวให้รู้ ว่านี่เข้ามารายงานตัวถ้าเกิดมีอะไรให้ช่วยเหลือก็สามารถที่จะบอกผมได้นะถ้าเกิดว่าได้ดิบได้ดีอะไรขึ้นมาผมก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในภายหลังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกใจเลยนะคะข้าราชการไทยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ที่ผ่านมาก็เคยรายงานไม่ว่าจะเป็นบ้านของอนอนงก็เช่นกันก็มีการเกณฑ์ข้าราชบริพารทหารตำรวจท้องถิ่นเข้าไปวุ่นวายเพื่อที่จะเนรมิตบ้านของอนอนงที่ลูกสาวไม่ได้มีความสามารถในการทนุบำรุงหรือว่าให้เงินกับครอบครัวแต่กลับกลายเป็นว่าพอเข้ามารับใช้พอเข้ามาเป็นทหารก็มีการเต้าไต่ไต่เต้าจนกระทั่งได้ดิบได้ดีจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็เลยได้อานิสงส์ในการยกฐานะครอบครัวดั้งเดิมของเธอขึ้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ดังนั้นในการนี้นะคะเราก็มองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็คือเข้าไปเฉลี่ยกอดพ่อสอนไว้นั่นเอง จากในภาพเพื่อนๆเห็นผู้ชายที่อยู่ในกรอบไหมเอ่ยที่มีลูกศรชี้คนนั้นคือสถิตพงษ์สุขวิมลซึ่งเป็นเลขาเป็นข้าราชบริพารระดับสูงที่รับใช้ในหลวงรัชกาลที่10เป็นมือขวาเลยก็ว่าได้ มีตำแหน่งหน้าที่การงานประมาณ 7-8 ตำแหน่งในขณะที่อายุหลัก7ขนาดนี้ดังนั้นเห็นถึงความไม่ธรรมดาของผู้ชายคนนี้นะคะแต่เขายังต้องมาเดินตามรับใช้ประภัสสรมันก็น่าหดหู่แค่ไหน คือผู้แทนพระองค์แบบใดเห็นไหมคะว่าต้องมีข้าราชบริพารมาคอยถือร่มให้ด้วย ซึ่งในอนาคตก็จะมีการเปลี่ยนเป็นฉัตรเหมือนกับพระบรมวงศานุวงศ์เหมือนกับคนอื่นๆด้วยหรือไม่ก็คงจะต้องมาจับตามองดูกันต่อไป ส่วนในคลิปนี้ก็สร้างความหดหู่ไม่แพ้กันนะคะเพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาว่าในช่วงเดือนธันวาคมนะคะปลายปีที่แล้วรถคันนี้เป็นรถที่ใช้รับส่งพระองค์ทีส่วนในเดือนมิถุนายนในวันประวัติศาสตร์นะคะ 9 มิถุนายนที่ได้ไปออกงานออกการก็ได้นำมารับรองพลตรีหญิงประภัสสรวชิรหทัยพัทธ์เพื่อนๆเห็นชัดไหมเอ่ยว่านี่คือการได้รับอนุญาตนี่คือการได้รับไฟเขียวอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขากำลังจะยกทางประภัสสรให้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในราชวงศ์จักรีดังนั้นคนนี้ก็มีความแรงไม่แพ้กับทางออนอนงด้วยเช่นกันและนั่นก็หมายถึงว่าชยุตราก็ตามมาติดๆนะสามคนนี้น่าจะเป็นคนที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ และแน่นอนการปฏิบัติยิ่งนี้การเอารถประจำตำแหน่งหรือว่าราชยานยนต์หลวงของทางพระองค์ทีนั้นมารับส่งนางในอีกคนหนึ่งมันก็น่าจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่และแน่นอนคนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินีเขาก็เชียร์ทางพระองค์ทีมาโดยตลอดดังนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนนะคะเขาก็ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมซึ่งขนาดเราไม่ได้เชียร์ใครเลยเนี่ยเรายังมองว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เนาะหรือเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ ดังนั้นคงจะไม่แปลกนะคะที่จะมีการเฉลี่ยกันเพราะว่าหลังจากเฉลี่ยแล้วหลังจากรับใช้แล้วก็จะได้ดิบได้ดีตามกันไปเดี๋ยวเราไปดูการประกาศราชกิจจานุเบกษาล่าสุดนะคะในวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 รายนามข้าราชบริพารในพระองค์ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยเหรียญรัตนาภรณ์และเหรียญราชรุจิดังนั้นเพื่อนๆเห็นไหมคะว่านี่คือความเติบโต ถ้าเกิดว่าใครจับพลัดจับผลูจับนางในได้ถูกคน รับใช้ได้ถูกคนก็จะได้รับการไต่เต้าตามไปด้วย และแต่ละตำหนักก็มีข้าราชบริพารเยอะแยะมากมายเลย เราก็ไม่เข้าใจว่าการงานของเขาทำอะไร มีสิ่งใดที่จะต้องรับผิดชอบ หรือวันวันหนึ่งก็จะได้รับการแจกจ่ายคำสั่งว่าคุณจะต้องไปวัดนั้นเอาของไปมอบให้กับชุมชนนี้ เพื่อทำการ PR ให้กับนายสาวของตัวเอง ดังนั้นก็เลยได้รับการปูนบำเหน็จ ชั้นทุติยจุลจอมเกล้า 1 พลอากาศเอกสมยศเติมทองชัย ยังไม่พอจ้ะ คนนี้ได้2ชั้นไปเลย อีกชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก 1 พลอากาศเอกสมยศเติมทองชัย ส่วนชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทย 1 พลตรีธนวัฒน์พัฒนาทอง 2 นายสมเกียรติมณีเรือง เห็นไหมคะนี่คือความก้าวหน้า นี่คือความเติบโต ดังนั้นในวันที่ 9 มิถุนายนที่มีการออกงานที่วัดไผ่ล้อม ดังนั้นทางหลวงพี่น้ำฝนก็คงจะกระหยิ่มยิ้มย่องแล้วแหละว่า เดี๋ยวก็จะถึงทีข้าบ้างแล้ว เดี๋ยวก็จะถึงวันของกูบ้างแล้วล่ะ ที่ผ่านมาหลวงพี่น้ำฝนก็ต้องยอมรับนะว่าชื่อเสียงหรือว่าภาพลักษณ์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องขออภัยสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพี่น้ำฝนด้วย แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ชื่อเสียงหรือว่าภาพลักษณ์ของศาสนาพุทธนี่ย่อยยับป่นปี้ไปหมดแล้ว ดังนั้นอย่ามาพูดนะคะว่าคนนี้เป็นพระดัง อย่าไปพูดถึงคนนี้เป็นเกจิอาจารย์ดัง คนนี้เป็นพระครูชั้นสูงตอนนี้คือพังพินาศกันไปหมดแล้ว จากการแฉที่ตอนนี้ออกมาเป็นสิบสิบรูปกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคุณไม่สามารถเชื่อใจใครได้แล้ว ชื่อเสียงก็ไม่ได้การันตีแล้วนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าศาสนาพุทธแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในหลวงพระราชินีไปเปิดงานอย่างอลังการงานสร้างเป็นงานธรรมนาวาวังที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะหลายๆคนก็เฝ้ารอคอยว่าอรอนงค์จะได้ออกงานหรือเปล่า จะเป็นการเปิดตัวไหมแต่สรุปแล้วนะคะ จนแล้วจนรอด คนที่ได้ออกงานนั้นก็คือประภัสสรแล้วก็พรทิพย์ดังนั้นหลายๆคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางอรอนงค์แต่ช้าก่อนนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเป็นการเก็บตัวซะมากกว่า อาจจะเป็นการขัดสีฉวีวรรณหรือไม่ เพราะว่าจากงานอะไรต่างๆก็เห็นได้ถึงความพิเศษของอรอนงค์แล้วก็อาจจะเป็นการเปิดตัวอย่างชนิดที่เรียกว่าทำให้หลายๆคนอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว ว่าจะมีงานใหญ่อะไรในวันสำคัญของประเทศไทยอย่างวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ อาจจะมีการไปอัพหน้ามาหรือเปล่า ต้องมีการเก็บเนื้อเก็บตัว ข้อนี้ถือว่าเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียว ดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ แล้วยิ่งการออกงานออกการที่ถี่ๆในครั้งนี้ของทางประภัสสร ทำให้สาวสายรุ้งได้รายงานว่า หลังจากที่มีการเสร็จสิ้นภารกิจใหญ่แล้ว ก็จะมีหญิงนางหนึ่งที่จะได้กลับมาเฉลิมฉลองที่บ้าน น่าจะเป็นบ้านใหม่ ก็แสดงว่าได้รับการปูนบำเหน็จทำดีทำถึงเราชอบมาก แล้วก็มีการเฉลิมฉลองวันเกิดด้วย ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นวันเกิดของใครณเวลานั้น จนกระทั่งถึงวันนี้ ความเป็นจริงก็ปรากฏก็คือเป็นข้าราชบริพารเป็นคนที่รับใช้ทางประภัสสรนั่นเองจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ๊กุลวทู หรือพันโทหญิงกุลวทูวงศ์วิริยพัฒน์ ในวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 ระบุเอาไว้ว่าในเวลา 11 นาฬิกา พันโทหญิงกุลวทู วงศ์วิริยพัฒน์ซึ่งเป็นเสนาในตำหนักสวนหงส์ตำหนักของพลตรีหญิงคุณหญิงประภัสสรวชรหทัยพัฒน์ทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ก็เป็นไปตามที่สาวสายรุ้งได้เคยส่งข่าวว่าใครกำลังจะมีบ้านหลังใหม่ ใครกำลังจะมีพระตำหนัก ที่ผ่านมาเราเคยได้พูดถึงพระตำหนักที่อยู่ทางภาคใต้เนาะแต่นั่นก็คงเป็นภาคใต้ที่บ้านของเธอ แต่ณปัจจุบันนี้ที่เธอจะต้องเข้ามารับใช้อยู่ในกรุงเทพ ดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีพระตำหนักส่วนตัวของตัวเองเหมือนกับคนอื่นๆด้วย ดังนั้นจึงมีการมอบหมายให้ มีการปูนบำเหน็จให้นั่นก็คือพระตำหนักสวนหงส์นั่นเอง เพื่อนๆรู้สึกเศร้าใจไหมเอ่ย สถานที่ในประวัติศาสตร์ที่เคยเป็นที่อยู่ ที่เคยเป็นที่ประทับของเจ้านายคนสำคัญสำคัญในอดีต แต่ในปัจจุบันนี้กลับกลายมาเป็นที่อยู่ของนางในของสกอยอัปเกรด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในประวัติศาสตร์ พระตำหนักสวนหงส์นี้เคยเป็นของเจ้านายคนใดมาก่อน ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีการตกทอดหรือว่าเปลี่ยนมือมาสู่นางในในรัชสมัยของรัชกาลที่ 10 เราไปดูถึงประวัติความเป็นมาของพระตำหนักสวนหงส์กัน นอกเหนือไปจากพระที่นั่งวิมานเมฆอภิเษกดุสิตซึ่งขอหมายเหตุไว้นิดนึง อภิเษกดุสิตเนี่ยมีข่าวออกมาว่าเป็นของอนุสรา เราคงต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า วิมานเมฆอภิเษกดุสิตและตำหนักฝ่ายในของพระกนิษฐาในรัชกาลที่ 5 ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในฉบับก่อนๆก็ยังมีกลุ่มพระตำหนักอีกกลุ่มหนึ่ง ปลูกสร้างท่ามกลางหมู่แมกไม้ภายในอาณาบริเวณอันกว้างใหญ่ไพศาลของพระราชวังดุสิต อันนี้เห็นไหมคะว่า พอเขามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ดังนั้นก็ไปเกาะกลุ่มกันอยู่ในพระราชวังดุสิต พระตำหนักเก่าๆอะไรพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของนางในแยกกันอยู่คนละตำหนักนั่นเอง เพื่อพระราชทานแด่เจ้านายฝ่ายหญิงชั้นมเหสี และพระวิมาดาเธอได้แก่ พระตำหนักสวนหงส์ พระตำหนักสวนสี่ฤดู พระตำหนักสวนบัว ซึ่งในตอนนี้จะขอกล่าวถึงจำเพาะถึงพระตำหนักสวนหงส์ก่อนเป็นอันดับแรก อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเรานำมาจากนิตยสารสารคดี อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย พระตำหนักสวนหงส์ในทศวรรษสุดท้ายของรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงโปรดปรานการสะสมเครื่องถ้วยลายครามและเครื่องกังไสของจีน รวมทั้งนิยมจัดประกวดเครื่องโต๊ะและถ้วยปั้น หรือที่เรียกกันโดยรวมว่าเล่นกิมตึง อย่างเอิกเกริก ฉะนั้นในบริเวณพระราชวังดุสิตจึงโปรดให้จัดสวนต่างๆ ขึ้นใช้รองรับการประดับประดากระถางเครื่องปั้นเหล่านี้ แล้วพระราชทานชื่อสวนกับพระตำหนักตามชื่อของลายกิมตึง โดยมากเป็นลายประเภทโป๊ยเซียน หรือมงคลแปดกับลายธรรมชาติที่ซ่อนความหมายเชิงสัญลักษณ์ ประกอบไปด้วยลายสัตว์และลายบุพชาติ เมื่อพระตำหนักซึ่งรัชกาลที่ 5 พระราชทานแด่พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า หรือสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา สร้างแล้วเสร็จจึงได้พระราชทานนามแด่พระตำหนักว่า สวนหงส์ อันเป็นการเฉลิมนามตามอย่างลายนิมิตมงคล ซึ่งปราชญ์ชาวจีนผูกกระบวนลายขึ้น ใช้เขียนบนเครื่องกระเบื้องกังไสและกระเบื้องลายครามแทนการให้พร มีบันทึกเอาไว้ในพงศาวดารจีนว่าใช้สืบทอดกันมาไม่ต่ำกว่า 6,000 ปีแล้ว นอกจากนี้ยังได้นำมาประติมากรรมรูปหงส์มาประดับอยู่ด้านหน้าพระตำหนักด้วย เมื่อพินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้ว พระตำหนักสวนหงส์ถือเป็นตัวอย่างงานสถาปัตยกรรม แนวสัญลักษณ์นิยม ที่มีการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมจีน แขก ไทย อย่างแยบยล สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยเรามีนิสัยไม่ปฏิเสธสิ่งที่เป็นมงคล จึงพอใจที่จะประยุกต์เอาลวดลายของจีนก็ดี และพาหนะของเทพเจ้าในศาสนาฮินดูก็ดี มาใช้ในงานศิลปกรรมไทยตั้งแต่อดีตกาลแล้ว เห็นได้ชัดจากการนำสัญลักษณ์รูปพระนารายณ์ทรงครุฑมาประดับหน้าบันของปราสาทราชวังตั้งแต่ในสมัยอยุธยา สืบต่อมาจนกระทั่งถึงราชวงศ์จักรี อันหมายถึงเดช อำนาจ วาสนา และบารมี การย้ายพระตำหนัก เดิมนั้นสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ประทับอยู่ในเขตพระราชฐานฝ่ายใน ของพระบรมมหาราชวัง แต่เนื่องจากมิอาจทนต่อสภาพแวดล้อมที่ทึบทึม เนืองแน่นไปด้วยอาคาร อากาศถ่ายเทไม่สะดวก และไม่ค่อยมีต้นไม้ภายในวังหลวง เมื่อพระองค์ทรงพระประชวรบ่อยเข้า จำต้องย้ายไปประทับอยู่ในพระตำหนักศรีราชาเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2443 ถึงปีพ.ศ. 2445 และเสด็จมาประทับณพระตำหนักสวนหงส์จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2453 ช่วงระหว่างที่ทรงประทับณพระตำหนักศรีราชา พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ทรงสนพระทัยในเรื่องหัตถกรรม โดยเฉพาะการทอผ้า ครั้นเมื่อย้ายมาประทับณพระตำหนักแห่งนี้ในพระราชวังดุสิต จึงโปรดให้นำหูกจากศรีราชา มาตั้งไว้ในพระตำหนักแห่งใหม่ ใช้สำหรับทอผ้าไหมดิบจากญี่ปุ่น เพื่อจำหน่ายหารายได้เลี้ยงพระชนชีพ จนเกิดเป็นกองงานกองหนึ่งที่ชื่อกองทอ พระองค์ท่านเองทรงฝึกทอผ้าอย่างชำนิชำนาญ ผู้ที่ถวายคำแนะนำในการทอผ้านั้นก็คือนางทองพูน ปัญญาเทวะ บุตรีข้าหลวงจากจังหวัดตราด นอกจากนี้ยังให้ทรงสร้างโรงสีเครื่องจักรขึ้น เพื่อรองรับผลเก็บเกี่ยวอันเกิดจากที่นาของพระองค์ ซึ่งมีอยู่มากมายในจังหวัดปทุมธานี อันหนึ่ง ทั้งโรงทอและโรงสีข้าว ต่อมาได้กลายเป็นกำลังเสบียงหลัก ซึ่งมีบทบาทสำคัญใช้เลี้ยงดูชาววังสวนดุสิตเรื่อยมา แม้ภายหลังจากการที่สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าจักทรงย้ายไปประทับนอกเขตพระราชฐานแล้วก็ตาม จากจุดนี้เองสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นต้นกำเนิดหรือแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการเกษตรหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์กับโครงการศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ของรัชกาลปัจจุบัน ในบั้นปลายของพระชนชีพภายหลังจากทรงประสบกับมรสุมชีวิต สืบต่อกันหลายระลอก นับตั้งแต่การสวรรคตของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง กอบกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอเกือบทุกพระองค์ ทรงสิ้นพระชนม์ก่อนชันษาอันควร วิกฤตเหล่านี้นำมาซึ่งความโศกาอาดูรอันใหญ่หลวง พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยย้ายไปประทับนอกเขตพระราชฐาน ณ วังสระปทุมบริเวณปทุมวัน สำหรับพระตำหนักสวนหงส์นี้ออกแบบและก่อสร้างโดยกลุ่มนายช่างชาวต่างชาติ ประจำพระราชสำนัก ซึ่งมีทั้งชาวอิตาเลียน ชาวเยอรมัน และอังกฤษ ผู้ที่เคยเรียนรู้แล้วก็สัมผัสกับแนวสถาปัตยกรรมแนวนี้ในยุโรปมาแล้วเป็นอย่างดี จึงสามารถที่จะดึงเอาคตินิยมอันนี้ออกมาปรับใช้กับพระตำหนักสวนหงส์ได้อย่างลงตัว สมดังพระราชประสงค์ของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ที่ทรงปรารถนาให้เจ้านายฝ่ายใน ประทับพักผ่อนอย่างสำราญพระราชหฤทัยภายใต้เรือนไม้โปร่งเบา สลักลวดลายอ่อนหวานวิจิตร สดับเสียงสกุลวิหกและทอดทัศนารุกขชาตินานาพันธุ์คล้ายดั่งบรรยากาศอันงามงดแห่งภาพเขียน ปัจจุบันพระตำหนักสวนหงส์จัดแสดงภาพงานพระราชพิธีโบราณต่างๆ ซึ่งหาดูได้ยาก เช่น พระราชพิธีสมโภชเดือนขึ้นพระอู่ พระราชพิธีเสด็จสถลมาศและชลมาศ พระราชพิธีทรงผนวด พระราชพิธีตรียัมปวาย พระราชพิธีพืชมงคล และพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้าวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร นอกจากนี้ยังได้จัดแสดงการแต่งกายของทหารในการพระราชพิธีต่างๆด้วย เพื่อนๆเห็นถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้หรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าสถานที่ที่สำคัญขนาดนี้จะเป็นจริงหรือไม่ว่ากลายเป็นที่อยู่อาศัยของทางประภัสสรไปเสียแล้ว ซึ่งถ้าดูจากรูปภาพนี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นนะคะว่าภาพทางซ้ายมือเป็นภาพที่ประภัสสรนั้นพาครอบครัวเข้าไปเข้าเฝ้า แล้วก็มีโอกาสได้นั่งใกล้ชิดกับทางนายหลวงด้วย ซึ่งขณะที่ว่าระยะห่างของทางพระราชินีเนี่ยยังต้องห่างออกไปเลยนะ แต่ตัวของประภัสสรนั้นนั่งติดอยู่กับขาของในหลวงรัชกาลที่ 10 เลย จะบอกว่าเป็นข้าราชบริพารธรรมดามันก็คงจะไม่ใช่ แล้วไหนจะเรื่องของการที่สถิตพงษ์ต้องไปเดินรับใช้ หรือว่าหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนก็ต้องไปรับใช้ด้วยเช่นกัน ที่ผ่านมาเคยมีการพูดถึงเรื่องของการขึ้นไปกางร่มให้กับทางอรอนงค์เนาะ ซึ่งจากรูปที่นำมาแสดงก็เห็นชัดว่าก็มีข้าราชบริพารคอยกางร่มให้กับทางประภัสสรด้วยเช่นกัน แล้วไหนจะเรื่องของรถยนต์พระที่นั่งที่เป็นคันเดียวกันกับที่นำไปใช้รับรองเจ้าฟ้าชายทีปังกร ดังนั้นในเรื่องของพระตำหนักสวนหงส์เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร จะเป็นไปได้หรือไม่ตามข่าวที่ออกมาว่าได้กลายเป็นของประภัสสรไปแล้ว เหมือนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าราชฤทธิ์รุ่งโรจน์นั้นก็เป็นของทางอรอนงค์จะบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงมันก็คงไม่ใช่เนาะเพราะว่าป้ายที่ห้อยคอของข้าราชบริพารก็มีการรายงานตัวเลยว่าเป็นคนของพระตำหนักไหน ดังนั้นก็มีความน่าจะเป็นไปได้ ถ้าเป็นจริงมันก็ถือว่าน่าหดหู่ เพราะสถานที่ที่เรานำประวัติมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังก็เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่กลับกลายเป็นที่อยู่ของสกอยอัปเกรด ดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็น และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ พร้อมกันนั้นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ